เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ข้างๆคุมะมง
น่ารักอะครับผมชอบเล่นกับมาสคอตน่ารักมากเลยแล้วเขาก็แบบ โอ้ย
เออ
ผมก็ผมก็ <laughs> ผมก็โค้งอยู่อย่างนี้น่ารักครับ
เออ เริ่มสนิทกับมาสคอตยังเพราะว่าเราก็เพิ่งไปหาน้องหมีเนยมา
อ๋อเริ่มสนิทหรือยังเหรอครับพอได้ทำงานกับน้องหมีเนยก็รู้สึกว่าอืมอยากเข้า <laughs> อยากอยากใส่บ้างจัง
อยากเข้าอยาก
อยากเป็นน้องมาสคอตบ้างอะ
เป็นน้องมาสคอตเหรอ
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เอ่อน้องน้องเขาชื่ออะไรนะครับ
คุมะมงคุมะมง
คูม้ามงน้องสีดำใช่ไหมครับใช่เหมือนข้างในจะเป็นน้องจะเป็นคนญี่ปุ่นครับแต่ยังไม่ได้คุยกัน
ใช่ใช่ อ่า
<laughs> คุยไม่รู้เรื่อง
<laughs> แต่เมื่อกี้คือมุ้งมิ้งอยู่นะเออทำท่าเหมือนคุยกันอยู่
ใช่ครับ น่ารักน้องก็วิ่งเล่นเก็บลูกโป่ง แบบน่ารักมากเลย
น้องก็ดูโซนอยู่
โซนครับ
เออเราเราก็เลยตื่นเลยสำหรับวันนี้
ตื่นขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้แบบว่าขึ้นเวทีใหญ่เลยนี่แล้วก็ร้องเพลงแบบให้ทุกคนฟังด้วย
หืมเกรงอ่ะครับวันนี้แบบงานมีท่านผู้ใหญ่เยอะมากเลยปกติเราก็จะร้องให้แฟนๆฟังหรือว่าคุณลูกค้าฟังแต่วันนี้คือแบบ ท่านผู้ใหญ่เยอะมาก
แขก
เกรงมาก
เหมือนแขกบ้านแขกเมืองเหมือนเรามาต้อนรับเป็นตัวแทนประเทศ
ก็โอ้โหรู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากเลยครับ <laughs> ที่เหมือนแบบวันนี้ได้ร้องเพลงกับโคโคโรคุงด้วยก่อนขึ้นเวทีโคโคโรคุงเขาบอกตื่นเต้นตื่นเต้นผมก็บอกตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ร้องออกมาได้โอเคโอเคเลยครับใช่ในวันนี้ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ร้องเพลงธีมของงาน NIPPON HAKU BANGKOK สองพันยี่สิบสี่นะครับร้องเพลงธีมในปีนี้ครับปีที่แล้วผมก็ได้เห็นโคโคโรคุงก็ได้ร้องอยู่เหมือนกันแต่ปีนี้ได้มาร้องร่วมกับโคโคโรคุงดีใจมากเลย
อย่างนุนิวชอบท่อนไหนของเพลงนี้เป็นพิเศษ
ชอบทุกท่อนเลยอะครับเพราะว่าบางท่อนผมก็ร้องญี่ปุ่นบางท่อนผมก็ร้องไทยผมชอบร้องทั้งสองภาษาเลยภาษาไทยก็สละสลวยมากเพราะว่าพี่แอมพี่แอมเป็นคนเอ่อแต่งเนื้อขึ้นมาครับภาษาไทยส่วนภาษาญี่ปุ่นร้องสนุกดีครับ
อ่าที่สำคัญนอกจากนี้เราได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อ่าเป็นรางวัลอะไรนะคะ
รางวัล
เอาละ อะไร
รางวัลอะไรนะครับ <laughs> ผมจำชื่อน้องไม่ได้ครับ
เอามาเพิ่งประกาศไปแหละจริงๆใช่ไหมวันนี้ก็คือเตรียมมารับรางวัลด้วย
ใช่ครับวันวันนี้ไม่ได้มารับรางวัลคนเดียวครับพี่ออฟ
อ่า
พี่ออฟมารับด้วยใช
แล้วลูก่พี่ออฟก็คือแบบโอ้โห ลุคสวยมากหล่อมากเออ
แต่งตัวเต็มเลยครับ
เออ
แต่งหน้าทำผมแต่งตัวเต็มดูดีกว่านุนิวอีก
อ่า
<laughs> ใช่วันนี้ก็มารับรางวัลคู่กันครับหมายถึงว่ามารับคนละรางวัลแต่ว่ามารับด้วยกันมางานเดียวกันครับใช่ก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่ารางวัลนี้เอ่อเหมือนจะ มาจากทางเอกอัครราชทูตขอ่งไทยญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เล็งเห็นนุนิวแล้วก็
ใช่ใช
มอบรางวัลนี้ให้กับนุนิวนะครับผมก็ ใช่ชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วไปญี่ปุ่นบ่อยมากอย่างที่บอกเลยครับชอบอาหารญี่ปุ่นเรียกได้ว่าแทบจะชอบทุกอย่างของญี่ปุ่นเลยครับ
จริงๆไปมาหลายเมืองที่ญี่ปุ่นหรือยังคะ
เคยไปโอ้ยหลายหลายเมืองแล้วครับเพราะว่า จริงๆไปทุกปีเลยที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานมาครับเพราะว่าจัด fan meeting หลายครั้งแล้วแล้วก็เคยไปจัด ดี เอ็ม ดี Land ทู ที่ญี่ปุ่นด้วยครับเดี๋ยว
อ่าใช่
เดือนหน้าเร็วๆนี้ก็จะไปเหมือนกันครับ
จะไปอีก นี่เมื่อกี้คุยกับคุมะมงแล้วต้องไป บ้านเกิดคุมะมงบ้างนะเออคุมาโมโตะ
เขาอยู่ที่ อ๋ออยู่ที่คุมาโมโตะเหรอครับ
เออต้องแบบต้องไปเยี่ยมบ้างไหมไปหา
ไม่น่าจะ ไปครั้งต่อไปไม่น่าจะมี plan ไปเมืองนั้นครับแต่ว่า จริงๆก็อยากไปอีกยังอยากไปทุกปีเลยเพราะว่าอยากไปเที่ยวถ้าว่างจริงๆก็อยากจะไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็อยากไปสวนสนุกด้วย
อ่า
อยากไปทานอาหารที่นู่นครับเพราะว่าจริงๆอยู่ที่ไทยผมก็ทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันชอบแซลมอนมากเลยซาชิมิครับซูชิ
อ่า ก็คือเดี๋ยวที่เตรียมไปก็คือไปแบบเจอแฟนๆด้วยไหมคะที่จะไปญี่ปุ่น
ใช่ครับไปจัดเอ่อ fan meeting ครับแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวครับไปกับเฮียด้วยเดี๋ยวไปด้วยกันครับไปก็ค่อนข้างหลายวันเลย
อันนี้บอก อันนี้บอกหรือขิง อุ้ย อุ้ย บอกเฉยๆมิง
บิงครับ <laughs> บิง
มิงโอเคได้
บิง
ได้อยู่ อ่ะพูดถึงอีกนั้นนะตอนนี้เป็นไงบ้างคะข้ามฟ้าเคียงเธอ
อ๋อข้ามฟ้าเคียงเธอถ่ายกันอย่างหนักหน่วงเลยครับตอนนี้ถ่ายไปทั้งหมดสี่คิวแล้วคิวถ่ายคืออีก โหอีกเป็นพืชเลยครับเยอะมากๆเพราะว่า รู้สึกว่าข้ามฟ้าถ้าเทียบกับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคือคิวเยอะกว่าเยอะมากๆเลยเพราะว่าข้ามฟ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากแล้วก็ถ่ายทำยากกว่านิ่งเฮียเยอะด้วยครับไหนจะเรื่อง location อีกแล้วก็ ด้วยเรื่องแบบ กิจกรรม activity ต่างๆที่ตัวละครทำก็อย่างฟันดาบหรือว่าขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่ เวลาถ่ายทำคือถ่ายยากมากแล้วก็มีซีนแอคชั่นค่อนข้างหลายซีนด้วยครับใช่แต่ถ่ายสี่คิวแล้วรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นคณินได้นะ
เออ
เราเริ่มพร้อมที่จะเป็นคณินอย่างเต็มตัวแล้วครับไม่เราต้องพร้อมแล้วสิเพราะว่าถ่ายแล้วครับ
ก็คือสี่คนนี้ก็คือยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับย้อมตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วก็คือคิดไว้แล้วว่า
ขอเรียนท่านผู้ชมงานนะครับที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ย้อมเผื่อเลยเปลี่ยนลุคตั้งแต่คอนเสิร์ตเลยครับแล้วก็ข้ามฟ้ายาวเลยลุคนี้น่าจะอีกประมาณ
เดี๋ยวเราจะมีการ
ครึ่งปีเลยครับ
ปรับพื้นที่ตรงบริ
โอ้
ใช่จะอยู่สีนี้แหละครับ
เวณหน้าเวทีนี้สักเล็กน้อยนะครับ
เล เฮียชมว่าไงไหมคะ
ตรงบริเวณหลังเก้าอี้ไปที่จะมีแผงเหล็ก
เฮียบอก เฮียบอกว่าเฮียบอกว่าชอบเฮียชอบบอกว่าอิจฉาหนูว่าหนูได้ย้อมผมหนูได้แบบได้เปลี่ยนลุคเฮียก็บอกเฮียก็อยากลองทำบ้างครับ
ที่จะมีแผงเหล็กอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือของทุกท่านนะฮะหรือขวามือของผมตรงนี้นะฮะขอฝั่งด้านนี้ก่อนนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชมงานนะครับที่อยู่ตรงบริเวณหลังแผงเหล็กนะครับถือสัมภาระของท่านนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการขออนุญาตปรับพื้นที่
ใช่แต่เฮีย เฮียเป็นองครักษ์ชรันองครักษ์ สีดำนี่แหละเท่แล้ว
เออเป็นไงพอพอเขายิ่งเป็นองครักษ์ยิ่งความเท่มันเป็นยังไงบ้างคะ
สักเล็กน้อยนะครับต้องขออนุญาตและก็รบกวนทุกท่านด้วยนะครับ
เท่ครับคือ เหมือนตู้เสื้อผ้าบ้านชลันมีแต่เสื้อผ้าสีดำ
ปฏิบัติตาม คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตปรับแผงเหล็กด้านล่าง
เสื้อผ้าชุด เสื้อยืดก็ดำแจ็คเก็ตก็ดำกางเกงก็ดำเข็มขัดก็ดำถุงเท้าก็ดำรองเท้าก็ดำดำหมดเลย
ฝั่งนี้ก่อนนะฮะขออนุญาตฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือทุกท่านนะฮะขวามือผมตรงบริเวณหน้าเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขอ
ใช่คือ
เท่
อนุญาต
all black ที่
ปรับ
ต่อแบ็คเอ
เท่
พื้นที่
อ
all black ที่จริงใจ
สักเล็กน้อยนะฮะ
เ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
ออ อ่ะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เชียร์ก็เพิ่งปล่อยเพลงไป
ใช่ครับ
cover เขาร้องให้ใครหรือเปล่า
ให้สัญญาณว่าทุกท่านเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้เนี่ย
เพลงแบบ
ลองให้แฟนๆฟังไงครับ
ขอความกรุณาอย่าวิ่ง
นึกว่าร้องบอกใครตอนที่แบบว่าตอนที่ประกาศว่าจะร้องเพลงนี้เนี่ยเอ๊ะเขาจะร้องบอกใครหรือเปล่า
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเพราะว่าเดี๋ยวเกิดวิ่งแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับหรืออย่าผลักคนข้างหน้าเนาะอย่าผลักหรือ
ก็
อ่ะ
ดันคนข้างหน้า
<laughs> ตอบ
เลิก
นะครับก็จะ
ไม่ถูกเลย
ลากละจอร์ดฟิล
ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ช็อตเลย
จอร์ดฟิล
ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะอยากให้ทุกคน
<laughs> เฮียก็
อยู่ภายในงานในวันแรกนะครับของงาน NIPPON HAKU BANGKOK ในปีนี้นะครับ
นั่นเออเฮียร้องให้แฟนๆแล้วก็ร้องให้ทุกคนเลยครับทุกคนที่
กันอย่างราบรื่นและมีความสุขไปด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวขอความ
แปลว่าคนแถวนี้ด้วยครับ
ก็คือจริงๆเพลงนี้ก็คือหลายๆคนชมเลยว่าแบบร้องเพราะมากเชียร์ว่าไง
ขอความร่วมมือนะไม่วิ่งนะค่อยๆค่อยๆเดินอาจจะสาวเท้าเร็วหน่อย
ใช่
คะ
สาวเท้าเร็วหน่อยแต่ไม่วิ่งนะไม่อยากให้เกิดการสะดุดขาหรือหกล้มกันนะครับแล้วก็บริเวณ
ครับ เพลงนี้เพลงเฮียร้องจริงๆก่อนหน้านี้เฮียร้องเพลง เฮียก็ร้องเพราะอยู่แล้วครับแต่เพลงนี้คือ
อีกฝั่งหนึ่งของเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงบริเวณแผงเหล็กด้านหลังตรงนี้นะฮะ
เหมือน ทุกคนให้กำลังใจเฮียเยอะมากแล้วก็ชมเฮียเยอะมากเลยซึ่งจริงครับเพลงนี้เฮียร้องเพราะมากเลยแล้วก็
เดี๋ยวเราจะมีการปรับพื้นที่นะครับขอความร่วมมือเช่นเดียวกันเลยครับนะฮะ
รู้สึกว่า ทั้งตัว เอ็ม วี หรือว่าเสียงร้องของเฮียเหมือนเฮียแบบใส่ feeling เข้าไปเต็มที่มากๆเลยใช่อินเลยครับ
ให้กี่คะแนนคะ
ให้กี่คะแนนเหรอครับ เต็มสิบ
ขาโอ้
เต็มสิบให้ล้านเลย
เกิน
เพราะว่าทำจึ้งเกินครับ
ดูวิ่งวิ่ง
อ่ะโอเคสุดท้ายนุนิวอาฝากฝากแฟนๆให้ติดตามอะไรต่างๆ
โอ้ ใจหายแวบเลยนะ
ของเฮีย
ใจหายแวบเลย
ครับ อ๋อของ ของผมกับเฮียใช่ไหมครับก่อน
งาน งานกับเฮีย
แล้วก็ด้านหลังด้านหลังไม่ต้องดันเข้า
อื่นก็ฝากงานนี้เลยครับ
มาเพราะว่าตรงนี้บริเวณด้านหน้าเนี่ย
Nippon Haku Bangkok สองพันยี่สิบสี่ครับฝากมา
ชิดชิดรั้วแล้ว
เดินดูเดินชมบูธกันเยอะๆด้วยนะคะมาร่วมงานกันได้เยอะๆเลยแล้วคุณจะหลงรักประเทศญี่ปุ่นแน่นอนแล้วก็ฝากเพลง
ชิดรั้วแล้วเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะครับยังไง ยังไง ขยับขยายพื้นที่กันสักเล็กน้อยนะฮะ
วาดฝันเวอร์ชันที่นุนิวได้ร้องกับโคโคโรคุงด้วยนะคะเพราะมากๆเลยแล้วก็
เนาะ เราจะได้อยู่กันตรงนี้นะครับ คุณได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่คุณ
ฝากเอ่อเพลงต่างๆของผมด้วยซิงเกิลที่สี่ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเพลง
รักคุณติดตาม นะอย่างใกล้ชิดและมีความสุขไปด้วยกันนะครับนะขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับ
ฤดูของเธอ Your Season ครับฝากเข้าไปฟังกันเยอะๆเลยนะครับเพลง Produced by พี่ทอยเพราะถูกใจแน่นอนแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor ด้วยครับเป็นซีรีส์ซอมบี้ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของค่ายดูมันดิเลยคาดว่าอีกไม่นานเกินรอก็จะได้รับชมแล้วครับแล้วก็สุดท้ายฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย
โอ้ฝั่งนี้น่ารักมากเลย ฝั่งนี้น่ารักมากเลยค่อยๆเดินกันมานะครับ เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าด้านล่างนี่โห
The Next Prince ครับตอนนี้ก็
คานเกยรั้วแล้ว
กำลัง
นะครับ
เปิดกล้องถ่ายทำอยู่ครับจะถ่ายทำกันเรื่อยๆยาวๆเลยครับยังไงก็ฝากรอติดตามรับชมด้วยครับ
เออ จริงๆสะดวกนะครับสะดวกนะน้องไม่อึดอัดนะไม่แน่นจนเกินไป
Welcome to Star Society.